ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องแรงงานต่างด้าว3สัญชาติ เมียนมาลาวกัมพูชา จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็เราจะ จัดระบบการทำงานของคนต่างด้าวซึ่งก็มีนโยบายอยู่แล้วนะคะของกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางาน กลุ่ม3สัญชาติที่4มตินะคะ จะไม่รวม MOU นำเข้า ก็อยู่ระหว่างดำเนินการที่จะให้กลุ่มเหล่านี้ที่จะมีใบอนุญาตทำงานหมดอายุ นะคะ มาขอใบอนุญาตทำงานใหม่หรือขอต่ออายุใบอนุญาตทำงาน ซึ่งเราเริ่มมาตั้งแต่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ซึ่งจะไปสิ้นสุด 31 มีนาคม 65 ตอนนี้อยู่ระหว่างช่วงที่เราดำเนินการอยู่ที่ให้3สัญชาติเหล่านี้มาดำเนินการเพื่อขอใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้อง แล้วก็อยู่ในมาตรการที่ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยนะก็จะมีการให้จัดหางานเนี่ย ควบคุมการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าออกในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะนำข้อมูลนี้ นำเสนอในคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัด เราก็ได้รับเรื่องจากนายจ้างมา หลายรายนะคะที่มีการเคลื่อนย้ายเข้าออกจังหวัดนครสวรรค์ ก็จะมีการดำเนินการออกตรวจในสถานประกอบการซึ่งก็เป็นภารกิจหนึ่งของเรานะคะแล้วก็ร่วมบูรณาการกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดนะคะ ซึ่งเราก็จะขอความร่วมมือผู้ประกอบการนะคะในการดูแล ควบคุมติดตามแรงงานต่างด้าวนะคะให้นายจ้างเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วให้อยู่ในมาตรการ DMHTTA ของกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคนะคะ ค่ะหากมีกรณีที่ อยากจะสอบถามหรือขอความช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของคนต่างด้าวนะคะก็สามารถมาได้หลายช่องทางนะคะช่องทางแรกก็คือ Walk in มาหาเราได้เลยนะคะสำนักงานจัดหางานจะอยู่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งนายจ้างก็รู้จักเราดีเนาะสามารถ Walk in มาหาเราได้นะคะอีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้าไปในระบบ e-service ของกรมการจัดหางานนะคะแล้วก็เบอร์โทรสายตรงค่ะเบอร์โทร 0611721216 ค่ะท่าน